ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถสไลด์เขาใส่ของครับ วันนี้เขาใส่กระบะครับ ใส่กระบะได้ประมาณ4ลูกฮะ ดู นี่ <laughs> ใส่กระบะด้วยกระบะรถนะฮะ เป็นกระบะแคบกระบะตอนเดียว แล้วเขาก็มัดอย่างดีเลยดูเห็นไหมฮะนี่ รถสไลด์นี่เขาใส่ของได้หลากหลายเลยนะ กระบะก็ต้องมัดกันอย่างดีโยงกันอย่างดีเลยครับนี่ฮะ เพื่อไม่ให้ตกหล่น กันโยกนะฮะเพราะว่ากระบะเนี่ยก็จะต้องเรียงแบบไม่ให้ถูกกันเนาะ ให้ห่างกันนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้กระบะเสียหาย นี่แจ๋วเลยเห็นไหมดู รถสไลด์ สวยงาม <laughs> ใส่ของดูเลยฮะ วันนั้นเขาบรรทุก5นะครับนะฮะ5กระบะแต่วันนี้ใช้แค่4พอเพราะว่าถ้า5แล้วเนี่ยบางทีกระบะมันอาจจะถูกันได้นะครับเขาก็เลยใช้แค่4 5เยอะเกินไปนิดนึง แจ๋วไหมฮะดูเนี่ยรถสไลด์บรรทุกของจริงนะครับ ทุกของได้หลากหลายเลยแหละนะฮะเขาก็จะมีการมัดการโยง ใช้สายเบลต์ด้วยใช้เชือกด้วย สายเบลต์นี่ก็เหนียวมากเลยนะ รถสไลด์ครับรถสไลด์ คันหนึ่งนี้เขาปรับแต่งได้แพงมากเลยนะจะบอกให้ กว่าจะเป็นรถสไลด์ได้1คันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ไม่เบาเลยราคาปรับแต่งเขาเยอะมาก หลายแสนอยู่นะครับนะฮะ ระดับหลายแสนอยู่เพราะกลไกของเขาเนี่ยเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับ เพลาลอยช่วงล่าง แหนบ โช้คระบบสไลด์โอ้ ระบบเขาเยอะมากครับนะฮะรถสไลด์ต้องบอกว่าระบบเขาเยอะมากเลย ให้ดูครับเนี่ยดูช่วงล่างเขาดิดูก็เสริมแหนบขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เสริมแหนบเป็นรถคอกไปเลยครับโอ้โห ดูการปรับแต่งของเขานี่ มีอะไรนะก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยช่วงล่างเขาเนี่ย เห็นไหม <laughs> สุดยอด ระดับเข้าๆนะผมเคยถามนะครับนะฮะ ถามเขาว่ารถสไลด์เนี่ยปรับแต่งคันหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ เขาบอกว่า เอาแบบต่ำๆเลยก็ 3-4 แสนนะฮะ <laughs> โอ้โห กว่าจะเป็นรถสไลด์ได้1คันนี้ต้องบอกว่า สุดยอด เห็นไหม คันนี้ก็ ช่วงเขาก็ยาวเหมือนกันนะ เขาก็จะวิ่งเกือบทุกวันเหมือนกันฮะคันนี้ เป็น FC ผมด้วยนะ นี่รถสไลด์ครับ พาเพื่อนๆมาชมรถสไลด์กันบ้าง ล้อหน้าเขาใช้ล้อเดิมนะครับนะฮะ ข้างหน้าก็อาจจะไม่ได้ปรับแต่ง ใช้ล้อเดิมเลยโช้คเดิมไปได้ครับนะฮะบรรทุกได้ วิ่งได้เดี๋ยวมีโอกาสนะครับนะฮะผมจะลองขับดูบ้างนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าอรรถรสในการขับรถสไลด์เนี่ยคือรถเขาช่วงยาวกว่ารถปิกอัพเราปกติ นะอยากรู้ว่าเขาเวลาเลี้ยวโค้ง หรือว่าเวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็ว หรือว่าเวลาที่เรากลับรถอะไรเงี้ยมันจะลำบากไหมอยากรู้เหมือนกันนะครับนะฮะ ในอนาคตก็คงจะมีโอกาสได้ลองขับดูเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าอรรถรสหรือว่า feel ในการ ขับรถสไลด์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับนะฮะเอาละก็ฝากติดตามชมด้วยนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะขับรถสไลด์ให้ดูนะครับ <laughs> คืออยากรู้เรื่องสมรรถนะนะฮะในการขับเนี่ย ว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้เขาก็ดามคัสซีด้วยนะดามคัสซีช่วยนะครับดามล่างดามบนเลย คัสซีก็ดามกันหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ารถเขาช่วงยาวเนาะการปรับแต่งรถก็จะต้องให้เหมาะด้วยนะครับ ให้แข็งแรง ถ้าไม่แข็งแรงไม่ได้นะครับ ดามล่างดามบนครับคันนี้ครับดามคัสซีอย่างดี ปรับแต่งเยอะพอสมควร กว่าจะเป็นรถสไลด์ได้คันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ วินอยู่ตรงนี้ครับ แต่ก็ใช้งานได้หลากหลายแหละนะฮะรถสไลด์ ไม่ว่าจะบรรทุกรถบรรทุกของอะไรต่างๆนานารถสไลด์ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ ขอให้เอาของขึ้นถาดได้ก็โอเคแล้วนะครับนะเขาก็วิ่งไปส่งได้อะไรได้ แจ๋ว เอาใครชอบรถสไลด์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ